ตอนนี้เราก็พานะคะ น้องแบงค์และพี่เบนซ์มาอาบน้ำแล้วนะคะ
เอา
พี่เบนซ์อาบน้ำเสร็จแล้ว
เอา นิ่ง เอา เอา มา มา
โอ้ยดินเต็มหลังเลยแบงค์ เอ้าอยู่นิ่งไม่เป็นจริงๆเนาะแบงค์เนาะ
โอ้ย เอามา มา
นิ่งสัก20 วิได้ไหมแบงค์
นี่มา
นิ่งไม่ได้จริงๆนะนิ่งไม่ได้จริงๆ
ไปแล้วแล้วโอ้
หาต้นไม้ <laughs> วิ่งไปหาต้นไม้แล้ว อ้าว <laughs> เห็นต้นไม้ไม่ได้จริงๆนะ
เบาๆเบา
เบาๆลูกเดี๋ยวต้นไม้ล้มนั่นน่ะนะ พี่เบนซ์อยู่นิ่งๆนะลูก ดูแบงค์ทำดูแบงค์ทำ รู้สึกว่าจะดีใจมากๆนะคะถ้าได้ถูต้นไม้นี่ แบงค์ชอบถูต้นไม้เวลาอาบน้ำ ไงพี่เบน พี่เบนรอก่อนลูกรอน้องแบงค์ก่อนนะ น้องแบงค์อาบน้ำเสร็จก่อน
แป้งมาเนี่ย เลือกแป้งมาหน่อย
แปรงอยู่ไหน
มามามา มา มา เยอะ ถอยมา ถอยมา มา มานี่เลยมา มา
ไม่อยากเอาหางตกจากต้นไม้
หมุนมา
เดี๋ยวเอาแปรงให้ก่อน
เก็บแป้งให้หน่อย
พี่เบนซ์ขัดแล้วใช่ไหมพี่เบนซ์
มาถอย
อ่ะ
นอนมา ตามลงมั้ง
ขัดขี้ไคลให้หน่อยขัดขี้ไคลให้หน่อย
ตามลง
โอ้โหดินเต็มหัวเลย พี่เบนนิ่งมากนะพี่เบน <laughs> ให้ยืนตรงไหนก็ยืนนะเบนเนาะ
เอา
เอาพี่เบนเนาะ
บอยตามลงไหม
ไหนไหน ไหนขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย นี่นะคะพี่เบนสูงมากๆเลยนะคะ
เอา
พี่เบนมีกระดิ่งด้วยพี่เบนมีกระดิ่งด้วยติ้ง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  ขัดขี้ไคลหน่อยแบงค์เอ้ย กินน้ำอีกแล้วยังไม่อิ่มเหรอ โอ้
นี่บอลเริ่มเปลี่ยน
จะกลายเป็นช้างสีชมพูแล้ว ตอนนี้แบงค์จะกลายเป็นช้างสีชมพูแล้วนะคะ โอ้โห ข้างหลังก็ เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว
เล็กหน่อยได้เปลี่ยนสีไปเถอะมา มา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 เฝ้าไปน้ำเขาอีกแล้วเฝ้าอีกแล้วได้ เฝ้าอีกแล้ว อาบน้ำพระท่านแล้วเดี๋ยวเฝ้าน้ำเขาอีกแล้วเด่นเบิ่งพูดพูดเบิ่งเขาอยู่ โอ้ย
อยู่นิ่งไม่เป็นนะคะอยู่นิ่งไม่เป็น ถ้านิ่งนี่แสดงว่าผิดปกตินะคะ
มามามานี่มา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  มา
มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนอย่าเพิ่ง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 พี่เบนซ์รออยู่พี่เบนซ์รออยู่
มาพอมา เอา แป้งบ่ออกจำเขาถูเองบ่ออกวะ
ถูต้นใหม่ออกดี
ดูต้นใหม่เนี่ยออกดีขนาดเลยว่ะ เอาเอา เอา
ขยับขยับขยับไปทีละนิดขยับไปทีละนิด
ถอยมา โอ้ มา ถอยมา
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เอา
ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ต้องกราบพระคุณอีกครั้งนะคะ วันนี้ต้นสับปะรดมาส่งแบงค์และพี่เบนซ์แล้วนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ๆน้องๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะแวะเข้ามาร่วมเติมคะแนนแวะเข้ามาร่วมอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ
ถอยมา มา เอา
ให้ได้มีคะแนนนะคะ
มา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 
สั่งซื้อต้นสับปะรดนะคะ ขอบคุณในความรักความเมตตานะคะ ที่มีให้กับครอบครัวของเรานะคะ
เอา
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวพลายแบงค์ แฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
เอา